ขออนุญาตขอโอกาสนะเจ้าค่ะพระอาจารย์จะให้ข้อแนะนำโอวาทเปิดตามตามที่พระอาจารย์เห็นสมควรนะเจ้าค่ะ ก่อนที่จะลงไปรับประทานอาหารเจ้าค่ะ
อาตมาก็ขออนุโมทนา กับยุพุทธิกสมาคมแห่งประเทศไทยใน พระบรมราชูปถัมภ์ ที่เป็นสถานที่ และเป็นสถาบันที่มีพระคุณต่ออาตมา อาตมาได้มาทำงานที่นี่ก่อนที่จะไปบวช ออกจากที่นี่ก็ไปบวชเลยนะ แล้วก็นอกจากนี้ก็ขออนุโมทนา ต่อผู้ที่ร่วมรับผิดชอบต่อหลักสูตรนี้มีอาจารย์ ไพลินเป็นต้นตลอดจน ท่าน ผู้ช่วยอื่นๆเจ้าหน้าที่ทุกแผนกนะ และนอกจากนี้ ก็ยังมีเจ้าภาพผู้ให้ความอุปถัมภ์ และที่สำคัญก็คือญาติโยมทุกๆคนน่ะ ที่ได้มาเข้ากรรมฐานในครั้งนี้ถ้าไม่มาอาตมาก็ไม่มีโอกาส มาตอบแทนพระคุณของพระพุทธศาสนา โดยเฉพาะมาตอบแทนบุญคุณของยุพุทธิกสมาคมแห่งประเทศไทย ความจริงอาตมาได้รู้จักยุพุทธิกสมาคม ก่อนที่จะตั้งศูนย์นี้ ช่วงนั้นนี่ได้ทำงานอยู่ในเครืออังกฤษตรางูของคุณบุญยงว่างวานิช สมัยนั้นยุพุทธนี่ก็มีแค่โรงเรียนอนุบาลยุพุทธ เพื่อตอบสนอง เอาเดี๋ยวเอามือลงก่อนก็ได้ <laughs> เดี๋ยวจะเมื่อย เพื่อจะตอบสนองเจตนาของลุงขวัญ ลุงขวัญ ที่เป็นเจ้าของที่ดินแปลงนี้ นะ ท่านก็ยกที่ดินแปลงนี้ให้กับยุพุทธท่านเป็นคนรักเด็ก อยากจะให้เด็กเนี่ยนะในบริเวณในท้องถิ่นนี้เนี่ยได้มีโอกาสเรียนหนังสือ สมัยนั้นผู้ที่รับก็มีกำลังสำคัญก็มีโยงว่องวานิช อาจารย์ทองคำพันเอกพิเศษทองคำศรีโยธินท่านล่วงลับไปแล้ว อาจารย์มันตาหอรัตนชัยนี่ก็เป็นกำลังสำคัญเลยนะ เริ่มต้นบุกเบิกกันมา เอ่อตั้งแต่หลายคนยังไม่เกิดนะนะ ไอ้ปีนี้เท่าไหร่ห้าสิบกว่าปีหรือหกสิบปี หกสิบสี่ปีแล้ว เป็นน้องอาตมาสี่ปีเท่านั้นเอง นะ เฮ้ยเป็นน้องอาตมาหกปีสิตอนนี้เจ็ดสิบแล้วแก่ลงไปทุกวันแล้ว นะ ทีนี้ ก็ต้องตอบสนองเจตนาของ ลุงขวัญ ตั้งโรงเรียนยุวพุทธิกะสมาคมขึ้นมา เนี่ย คุณครูที่เป็นครูอนุบาลเนี่ยเดี๋ยวนี้ยังอยู่ก็คุณครูกลอยนั่นแหละ นะภรรยาของคุณวิชิตนั่นแหละ นี่รุ่นบุกเบิกเลยนะรุ่นลายคลามเลย ทีนี้เราก็ได้รู้จักเพราะว่า จริงๆแล้วจะพูดก็พูดเถอะว่าสกุลว่องวานทิศนี่แหละ อุปถัมภ์ยุวพุทธิกะสมาคม เงินเดือนครูต่างๆนี่รายได้ไม่เพียงพอหรอกที่จะมาจ่ายเงินเดือนครู เออก็ต้องไปขอ บอกบุญกับ ญาติพี่น้องของ เอ่อว่องวานนิดนั่นแหละ เนี่ย ทีนี้เมื่ออาจารย์มันตาหอรัตนชัยเนี่ยไปเข้ากรรมฐานกับคุณแม่สิริกรินชัย ก็มีความเลื่อมใสศรัทธาชวนอาจารย์ทองคำไปเข้าด้วย เออท่านก็เลื่อมใสศรัทธาชวนคุณบุญยงหมออุดมศิลป์ไปเข้าด้วย เมื่อเข้ากันแล้วก็รู้สึกมีความเลื่อมใสศรัทธาคุณแม่สิริกรินชัยเป็นผู้ที่มีคุณูปการต่อพระพุทธศาสนาในบ้านเราโดยเฉพาะต่อการอบรมปฏิบัติธรรมนะ ในสมัย สี่สิบปีที่แล้วเนี่ยการปฏิบัติกรรมฐานมีแต่ในวัดกันส่วนใหญ่นั่นแหละ ท่านเป็นผู้ที่เอากรรมฐานไปเข้าถึงบ้านเลยสอนตามบ้านต่างๆ เจ็ด เจ็ดคืนแปดวัน สมัยยังไม่มีสถานที่อย่างนี้หรอกสอนตามบ้านต่างๆแล้วก็บางครั้งก็ไปสอนที่วัด ก็มีผู้เข้าปฏิบัติก็มีความเลื่อมใสศรัทธา ทีนี้ตอนนั้นเนี่ย ทางคณะ ผู้หลักผู้ใหญ่ของยุวพุทธิกาสมาคมก็ดำริว่า เราน่าจะสร้างศูนย์ปฏิบัติธรรมที่ยุพุทธนี่แหละ ให้คุณแม่เนี่ยได้มาสอน จะได้รับคนละคราวละมากๆเพราะไปสอนตามบ้านต่างๆสิบคนยี่สิบคนสามสิบคนก็แน่นเอียดแล้ว บ้านที่เป็นที่อยู่อาศัยของ ฆราวาสญาติโยมเขาเขาก็ไม่ได้สร้างเตรียมไว้ที่จะเป็นที่ปฏิบัติธรรมหรอกนะ เมื่อสร้าง ศูนย์แห่งนี้ขึ้นมา การที่ไปสอนตามบ้านต่างๆก็ลดลงก็มาสอนที่นี่เป็นหลัก จึงให้ชื่อว่าอาคารสิริกรินชัยและหลักสูตรของคุณแม่สิรินี่แหละเป็นหลักสูตรที่เลี้ยงยุวพุทธ ให้ก้าวหน้ามาถึงบัดนี้ ต่อมาจึงมีหลักสูตรอะไรต่างๆเนี่ยตามมาภายหลังเยอะแยะไปหมดเลย เพราะฉะนั้นก็นับว่าคุณแม่สิริกรินชัยท่านมีคุณูปการต่อ ยุวพุทธิกสมาคมแห่งประเทศไทย และมีคุณูปการต่อการปฏิบัติกรรมฐานของคนของคนเมืองเขาว่าได้ นะ จากนั้นก็มีการมาเข้าที่นี่เป็นประจำมีการขยายแล้วก็มีญาติโยมสนใจ ยกที่ดินให้ตอนนี้ยุพุทธก็ก้าวหน้าไป แล้วก็ว่าว่าเถอะยุพุทธิกสมาคมเป็นสถาบัน ที่ไม่ใช่ของทางราชการของวัดนะที่มีการบริหารจัดการที่มีความเข้มแข็งทำแบบมืออาชีพนั่นแหละ แล้วก็มีอาสาสมัคร คือเจ้าหน้าที่ประจำเนี่ยกินเงินเดือนแต่หลักสูตรต่างๆเนี่ยนะ มี ผู้ ผู้รับผิดชอบผู้จัดการหลักสูตรนี่แหละเป็นอาสาสมัครทั้งนั้นเลย ที่ได้สละเวลามา นี่ก็นับว่า เป็นอานิสงส์ อย่างมากเลย ที่ทำให้การปฏิบัติธรรมของยุพุทธที่สามารถเผยแผ่ได้มากว้างขวางแล้วก็มีลักษณะหลากหลายยิ่งขึ้น นะ อาตมาได้มีโอกาสได้สัมผัส กับที่นี่ตั้งแต่เริ่มตอกเสาเข็มเสาแรก เนี่ยตอนหลังเมื่อเรา ย้ายไปอยู่ที่ทำงานใหม่ก็เลยห่างไปพักหนึ่งแต่ก็ติดตามอยู่เสมอ และช่วงก่อนจะบวช นั้นก็เออ ได้มามีโอกาสมาทำงานที่นี่เพราะฉะนั้นที่นี่นะ มีความใกล้ชิด นะเป็นผู้ที่มีพระคุณ วันนี้ก็ เลยได้มีโอกาสมาตอบแทน การได้มีโอกาสตอบแทนผู้ที่มีบุญคุณมีพระคุณเนี่ยโอ้ เป็นโอกาสอันดีนะ นี่เราก็ต้องขอจริงๆขอขอบใจ ที่ได้นิมนต์อาตมามานะจริงๆแล้วอาตมาก็มีสำนักอบรมปฏิบัติธรรมอยู่ ชื่อ ร่มอารามธรรมสถานอยู่ที่คลองสิบ มีการอบรมทุกเดือนนั่นแหละ หลักสูตรสามวันสลับกับหลักสูตรเก้าวัน เพราะฉะนั้นมาที่นี่สามวันมันสั้นเป็น แต่ก็พอเหมาะตามเหตุปัจจัย ของผู้ที่ ไม่ยอมลงทุนมากนั่นแหละ ลงทุนแค่สามวันแต่ก็เข้าใจบางคนลางานยาก ลางานลำบากบางคนก็มีภาระหน้าที่กับครอบครัวยากที่จะมาปลีกได้หลายๆวันเอาสามวันก็สามวัน ขอให้ตั้งใจให้ดีนะ ทีนี้ ทีนี้มองไม่เห็นนาฬิกาทางโน้นนะ ไฟมันแยงกี่โมงแล้วเนี่ย โอ้เราโง่เองนั่นแหละ งองูต้องมาก่อนชอฉิงนะ เออ อ๋อเขาไม่ตั้ง เออจะได้รู้ว่าควรจะพูดสั้นยาวแค่ไหน พูดเกินเวลาก็ไม่ดี หลายคนก็เคยปฏิบัติกันมาก่อนใช่ไหมมีใครไม่เคยปฏิบัติธรรมมาก่อนเลยมาครั้งนี้เป็นครั้งแรกอ้าวชูมือขึ้นหน่อยนะ อ่า มีน้อยมีน้อย ส่วนใหญ่ก็ปฏิบัติกันมาหลากหลายมีเคย มีใครเคยเข้ากรรมฐานกับอาตมามาก่อนเอายกมือขึ้น อ๋อ อ้าวก็มี แล้วก็ ตรงไหม ว้าว <laughs> นี่มันสิบเอ็ดโมงห้านาทีไอ้เรือนนี้เพิ่ง สิบโมงสี่สิบหกนาที ของอาตมาก็มีพยายามจะตั้งนะพยายามจะตั้งแต่มองไม่เห็นนี่ก็เฮ้ยนี่ก็ใช้ไม่ได้หรอกเพราะไม่ได้ใช้มานานเดี๋ยวต้องปรับเวลาใหม่ ถ้ามันเดี๋ยวยังมีเวลาอยู่งั้นเอาตอนบ่าย ก็ได้จะได้แนะนำวิธีปฏิบัติให้เป็นเรื่องเป็นราวไป นะ อ้าว ก็ต้องพยายามรักษาเวลาเขากำหนดให้อย่างไรก็เอาเท่านั้น วันนี้ก็มีอุปสรรคหน่อยหนึ่งซึ่งเป็นของธรรมดานะ เรื่องระบบไฟฟ้า เราบังคับมันไม่ได้หรอกมันจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ นะเราก็ปรับตัวให้สอดคล้องอ้าว ก็เดี๋ยวเราก็พักกันแล้วก็มาเริ่มต้นช่วงบ่ายเนาะเดี๋ยวเอ่อกลับพระ